เจ๋งเวอร์ ไปไหนอีก เอ้ามีอีกนะคะทุกคน เฮ้ยเจ๋งอะ <laughs> ดูดิคะ มีสายรุ้งด้วย นี่คือความลับปะเนี่ยมีสายรุ้งนะคะแล้วก็สามารถกระเด้งบนก้อนเมฆได้ด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map Livetopia นั่นเองนะคะ นี่ มาถึงก็แต่งตัวเป็นฮอทดอกเลยนะ <laughs> ใน map นี้คือมันแบบว่ามีให้เราแต่งตัวได้แบบหลากหลายรูปแบบนะคะ พี่นิวก็เลยแบบว่าเลือกแต่งตัวแปลกๆก็ดีนะคะ แต่งตัวได้หลายรูปแบบเลยนะ แต่ว่าบางอันมันต้องซื้อแพ็กเกจในการแต่งตัวด้วยอะแต่เห็นว่าไอชุดฮอทดอกนี่มันฟรีนะ พี่นิวก็เลยเอามานะทุกคนนะ แต่ว่าเดี๋ยวมาเปลี่ยนกันดีกว่านะคะที่เปลี่ยนเพราะว่าพี่นิวนะคะจะไปทำการ ซื้อบ้านนะคะริมทะเลหรือว่าริมชายหาดนั่นเอง เพราะว่าใน map Livetopia เนี่ยมันมีการอัปเดตบ้านหลังใหม่ เป็นบ้านที่แบบว่าอยู่ตรงกลางทะเลเลยนะคะน่าสนใจทีเดียวก็เลยแบบว่าแต่งตัวให้เข้ากับธีมบ้านของเราสักหน่อยนะคะโอเค เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันโดยการไปที่บ้านนะคะ อันนี้จะเป็นแผนที่ว่าเราจะไปสร้างบ้านตรงมุมไหนของในเมือง Livetopia พี่นิวนะคะต้องไปที่เกาะแน่นอนนะคะ นี่เลยมาดูกันนะคะ นี่แล้วมันก็จะมีบ้านให้เราเลือกนะคะ พี่นิวนะคะเดี๋ยวนะ เหมือนกับว่าเพื่อนเราแย่งไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเพื่อนเราแย่งไปแล้ว โอเคไม่เป็นไร เรามาสร้างตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเราช้าเพื่อนเราจะแย่งนะ นี่ไงบ้านหลังนี้มาใหม่นะคะ มากดดูกันเลยนะคะโย่ มายัง มาเดเอาเฮ้ยไม่มา เฮ้ยทำไมไม่มา บอสแดด เอ้ยมันไม่มาทุกคนเอามาแล้วนะคะโอเค นี่คือบ้านหลังใหม่นะคะ จะสังเกตว่ามีแต่คนนะคะ สร้างบ้านหลังแบบนี้ทุกหลังเลยนะทุกคนนะ เพราะว่ามันเป็นบ้านที่มาใหม่ในLivetopia นั่นเองนะคะ อันนี้คืออะไรเป็นที่ประดับเฉยๆ เดี๋ยวเรามาสำรวจบ้านใหม่กันดีกว่า จะบอกว่าบ้านหลังใหม่ของเราไม่ธรรมดานะคะ มีตัวสไลเดอร์ติดอยู่กับบ้านด้วย นี่มันบ้านหรือสวนน้ำเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นมาดูกันนะคะ เนี่ยทุกคนมีสไลเดอร์นะคะ อยู่ในบ้าน อ่ะลองดู ว้าว สุดยอดเลยทำไมหมุนติ้วแบบนี้เลย <laughs> เดี๋ยวทำไมหมุนติ้วแบบนี้ เห็นไหมทุกคน มีสไลเดอร์อยู่ในบ้านด้วยนะคะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ใต้ทะเลนี่มีปลากระเบนด้วยเดี๋ยวนะโอ้ยเพื่อนเราขี่ปลากระเบนปฏิโท ว้าว จะสุดยอดไปไหนเนี่ยเพื่อนเราขี่ปลากระเบนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรานะคะขึ้นไปนะทุกคนนะแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่พอเท่านั้น ภายในตัวบ้านยังมีแบบว่าสระว่ายน้ำด้วยนะคะ เนี่ยสุดยอดมากเลยทุกคน ยังเจ๋งอ่ะอันนี้ปิดเปิดไฟนะคะสามารถปิดเปิดไฟในสระว่ายน้ำได้ด้วยเจ๋งเวอร์ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าที่นอนอาบแดดนะคะคือแบบมันดูดีมากทุกคนแล้วดูดิคะมีที่นอนอาบแดดได้แบบว่าหลายที่มากอะทุกคนเห็นปะ นี่มันบ้านหรือว่าสวนน้ำเลยเดี๋ยวเราเข้าไปในตัวบ้านกันดีกว่านะคะประตูอยู่ไหนประตูอยู่นี่โอเคเนี่ยในตัวบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ก็สามารถนั่งแบบชิลๆได้นะคะว้าวสุดยอดเลยในบ้านนี่คือแบบว่าตกแต่งได้เป็นแนวธีมทะเลมากๆเลยนะคะแม้แต่วอลเปเปอร์ยังเป็นแบบว่ารูปปลาดาวเลยนะทุกคนแล้วก็เนี่ยมีพัดลมด้วยนะคะมีพัดลมด้วยแสดงว่าบ้านหลังนี้ไม่น่ามีแอร์นะคะมีพัดลมเนี่ยพอเข้ามาแล้วก็จะเป็นห้องครัวนะคะก็สามารถทำกับข้าวอะไรได้นะคะหั่นอะไรเนี่ย <laughs> หั่นทิปเหรอหั่นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะแล้วก็มีอ๋อนี่ไงทำกับข้าวนะคะทำขนมอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมก็เลือกมาสักอย่างหนึ่งพี่นิวเลือกเป็น พุดดิ้งนะคะมีน้องๆบางคนบอกว่าให้กดตัว F ในการกินขอกดตัว F อ๋อนี่ไงกดตัว F มันก็จะกินได้โอเคกินหมดแล้วนะคะกินไวมากกดตัว F มันก็จะกินได้นี่เองนะคะอันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะทุกคนนะก็จะมีพวกโค้กพวกอะไรเนี่ยพิซซ่าแอปเปิลอะไรแบบนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเรานะคะลองขึ้นไปดูชั้นบน มันมีชั้นบนด้วยนะคะมาขึ้นมาดูชั้นบนกันชั้นบนก็จะเป็นห้องนอนนะทุกคนหุยเตียงนอนน่ารักมากเลยอ่ะเนี่ยทุกคนดีมากมีการห่มผ้าด้วยนะ <laughs> เตียงนอนน่ารักมากแล้วก็ห้องนอนนะคะดูน่ารักมากอ่ะอันนี้ห้องน้ำนะคะห้องน้ำก็จะมีแบบอ่างอาบน้ำให้เราแบบว่ามาแช่น้ำอะไรแบบนี้โอ้โหมันดูเป็นบ้านที่แบบว่า perfect มากๆเลยนะคะส่วนโซนด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้เรามานั่งเล่นคอมพิวเตอร์แบบนี้นะคะ เปิดปิดไฟได้นะแบบนี้ เจ๋งเวอร์นะทุกคนบ้านนี้คือแบบว่ามีพร้อมทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็จะมีแบบว่าออกมาตรงนี้ตรงระเบียงด้วยนะคะระเบียงชั้น2ของบ้านเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ที่เราแบบว่าเดินขึ้นมานี่แหละที่เราเดินขึ้นมาเล่นสไลเดอร์ตรงนี้นะคะไม่แน่ใจว่ามันมีชั้นบนขึ้นไปอีกหรือเปล่านะคะแต่ดูแล้วมันก็ไม่มีให้เราขึ้นไปชั้นบนอีกนะเดี๋ยวเรานะคะลองเดินลงมาดูนะคะฟืบ ไหนลองขอส่องข้างบนหน่อยสิ รู้สึกว่าบ้านจะมี ประมาณเท่านี้นะคะไม่น่ามีชั้นบนอีกแล้วเดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปดูกันนะเนี่ยก็มันก็ดูแล้วมันไม่น่ามีชั้นบนนะทุกคนนะ หมดแล้วนะโอ้ยมีข้างบนขึ้นไปอีกนะตรงนั้นนะทุกคนเห็นปะเนี่ยทุกคนมีข้างบนตรงนู้นขึ้นไปอีกนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปยังไงนะเดี๋ยวเฮ้ยขึ้นได้ขึ้นได้นี่ไงอ๋อเป็นหลังคาแบบนี้คือแบบว่าจะเรียกว่าไงดีทุกคนมันเป็นแค่หลังคานะคะพี่นิวนึกว่ามันมีชั้นบนอีกไม่ใช่นะมันเป็นแค่ หลังคาให้เราแบบว่ากระโดดขึ้นมาชมวิวเฉยๆนะคะเนี่ยเราสามารถกระโดดขึ้นมาได้ขนาดนี้เลยนะทุกคน <laughs> โอ้โห โอ้สุดยอดเลย เนี่ยนี่คือบ้านหลังใหม่ใน Livetopia นะคะ คือแบบมันเจ๋งตรงที่ว่ามีสไลเดอร์ในบ้านนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นสไลเดอร์กันอีกรอบหนึ่งนะคะฟู ไม่ถึงปลายสไลเดอร์ทุกที ตกก่อนทุกทีนะคะ เนี่ยก็ลงมานะคะในน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ อยากขี่ปลากระเบนนะทุกคนนี่ไง พี่นิวเจอปลากระเบนตัวหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ดูซิว่าเราจะไล่มันทันหรือเปล่านะเนี่ย มันกำลังว่ายไปนะคะแล้วพี่นิวก็กำลังว่ายไปหามันนะคะนี่เราสามารถขี่ได้ ว้าว ว้าวขี่ปลากระเบนนะทุกคนนะอ่าฮะสุดยอดเลย ดูสิคะแล้วหัวเราก็ทะลุบ้านไปอีก <laughs> ถ้าเกิดในชีวิตจริงนะพี่นิวคงไม่กล้าขี่ปลากระเบนนะเพราะว่ากลัวหางมันทิ่มนะคะจะบอกว่าหางปลากระเบนนี่อันตรายมากนะทุกคนนะพยายามอย่าไปยุ่งกับหางมันนะคะตอนนี้นะคะเราก็ขี่จนพอใจแล้วนะคะแล้วบ้านเราก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็วาร์ปกลับมาที่บ้านเรานะคะเดี๋ยวนะทำไมมีแบบว่ารถพยาบาลมาอยู่หน้าบ้านเราเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มารับใครเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว คุณอ๋อนี่ไงพวกหมอพยาบาลนะคะเดี๋ยวนะ มารับใครอะคะเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะคือโหถือเข็มฉีดยาด้วย ก็รู้สึกว่า บ้านหลังใหม่ใน Livetopia นะคะก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะทุกคนนะเดี๋ยวขยายให้ดูนะคะ สวยงามนะสวยงามทีเดียวนะคะภายในตัวบ้านก็ตกแต่งได้ น่ารักมากนะคะจะบอกว่าลิ้นชักอะไรแบบนี้สามารถแบบเปิดได้หมดเลยนะคะมีถุงแบบว่ามีถุงช้อปปิ้งด้วยเหรอถุงอะไรก็ไม่รู้ทุกคนเห็นปะ <laughs> ไม่มีถุงให้เราด้วยอ่ะน่ารักมากอะทุกคน จะว่าไปนะคะในแบบ Livetopia นะคะก็พยายามจะสร้างบ้านเขาเรียกว่าอะไรพยายามจะสร้างบ้านแข่งกับ Brookhaven เหมือนกันนะคะเนี่ยเพราะว่าในแบบนี้นะคะเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนเฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้มหัศจรรย์เนี่ยทุกคนเห็นปะเนี่ยอยู่ดีก็มีแบบนี้นะคะเนี่ย อ่ะขึ้นไป ขึ้นไปเนี่ยเห็นปะเจ๋งเวอร์ ไปไหนอีกเอ้ามีอีกนะคะทุกคนเฮ้ยเจ๋งอะ <laughs> ดูดิคะ มีสายรุ้งด้วยนี่คือความลับปะเนี่ยมีสายรุ้งนะคะแล้วก็สามารถกระเด้งบนก้อนเมฆได้ด้วยนะคะโอ้ อะไรมันจะปานนี้นะทุกคนนะโอ้โหบ้านนี้ เนี่ยนี่คือความลับของบ้านหลังนี้นะคะคือการที่เราแบบว่า เจอสายรุ้งนั่นเองนะคะถ้าเกิดเราเจอสายรุ้งเนี่ยเราก็สามารถเล่นสนุกกับมันได้นะคะเอ้ยมันดีนะมันดีต่อใจนะคะทุกคนนะเนี่ยแจ่มมากเลยนะคะแล้วเราก็กระโดดไปตรงสไลเดอร์ฟึบแล้วเราก็สไลเดอร์ <laughs> เดินลงไปเลยนะทุกคนเดินลงไปในน้ำแบบนี้ป๋อมแบบนี้นะคะตอนนี้นะสายรุ้งหายไปแล้วนะคะโอ้โหนี่คือความลับของบ้านหลังนี้ถ้าเกิดเราเจอความลับนะคะเราก็จะเจอกับสายรุ้งนั่นเองนะโดยการไต่ไปตรงนี้เรื่อยๆนะคะคือแบบว่าดูดีมากเลยกับบ้านหลังนี้ก็ละค่ะวันนี้พี่นิวได้มาแบบว่ารีวิวบ้านหลังใหม่นะคะใน map Livetopia นะคะเป็นคู่แข่งกับ Brookhaven นั่นเองนะคะปรากฏว่า ทำได้ดีทีเดียวนะกับบ้านหลังนี้นะคะ แถมแบบว่ามีความลับของบ้านด้วยนะคะ เนี่ยแล้วก็มีสไลเดอร์ในบ้าน ไม่แน่ใจว่ามันคือบ้าน หรือมันคือสวนน้ำกันแน่นะทุกคนนะ แต่ที่รู้คือมันเป็นบ้านที่ดีแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาดูบ้านหลังนี้จริง ๆนะคะ เข้ามาเล่นใน map Livetopia เลยสนุกแน่นอนนะคะทุกคนเอาวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ถ้าเกิด Livetopia มีบ้านหลังใหม่อัปเดต เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้กันดูนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า จุ๊บจู เดี๋ยวมาดูความลับของบ้านกันใหม่นะในตรงนี้นะทุกคนนะ แล้วเราก็ทำการไต่ขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นแบบนี้นะคะ รับรองว่าคุณเนี่ยจะเจอกับสายรุ้งแน่นอนนะคะ ทุกคนเนี่ยไม่ต้องกลัวตกนะคะ นี่เห็นไหมแค่นี้เราก็จะเจอกับสายรุ้ง แล้วก็ก้อนเมฆดึงดัง <laughs> ก้อนเมฆดึงดังนะทุกคนนะเนี่ย โอ้สนุกมากเลยวู้ฮู้อ้าวเช้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าทุกคนว้าวสไลเดอร์ไปเลยสไลเดอร์เอ้าลงน้ำไปเองเลยดีกว่า